ทาดา ตอนนี้กำลังทำ ไก่ย่าง แค่สองคน <laughs> เจ็ดน่องก็พอแล้ว <laughs> ทำข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะ น้ำจิ้มแจ่วพาเดินดูสวนช่วงรอนะคะ นี่เราก็มีถังน้ำไว้รับน้ำฝนนะคะ ตรงนี้ไว้ใช้รดน้ำต้นไม้แล้วก็นี่ค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำสวนเนาะ ทำนิดหน่อยแต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาได้ปลูกผักปลูกอะไรปลูกในนู่นแหละนู่นนู่นดู ต้นอะไรฉันล่ะ ต้น cucumber แตงกวานะคะ แล้วนั่นมีลิลลี่อยู่ข้างหลังนะคะ แต่ว่าเข้าใกล้ไม่ได้ค่ะ พอดีว่าแพ้เกสรดอกไม้ <laughs> แพ้ดอกลิลลี่นะคะ แต่จะให้ดูว่านี่เข้าไปใกล้นิดนึง อันเนี้ยคือปลูก ปีแรกนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะคะ ส่วนต้นอันเนี้ย จำไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไรปลูกหลายปีแล้วมันก็เลยแบบว่าพุ่มใหญ่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นฮอตต้าค่ะ เนาะ ก็ <laughs> นี่สวนMy Secret Garden นะคะ กุหลาบก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ นะคะอ่ะพาดูดูรอยดูแบบ เร็วๆรอบๆนะคะ นี่คือ สวน <laughs> ผักของ มาดามนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละข้างหลัง <laughs> เป็นที่นั่งเล่นตรงนี้คือแบบ private มาก เป็นส่วนตัวมากค่ะ ก็เลยแบบว่านี่แหละทำบาร์บีคิวเล็กๆกันนะคะ นี่ให้ดูสวนผักปีนี้ไม่ได้ทำผักเลย hanging basket ก็ดู ไม่ได้รดน้ำนี่ตายหมดเลย <laughs> ไม่มีเวลาเลยชีพจรรองเท้ามัวแต่ไปนู่นไปนี่นะคะ แค่ได้ตัดพุ่ม ตัดหญ้าก็โอเคแล้วค่ะ ต้นอันนี้ก็ไม่รู้ต้นอะไรดิฉันก็ปลูกไปกลายเป็นว่าดูมันครอบคลุมกินทุกพื้นที่เลยค่ะ ไปดูดอกสวยๆ นี่อุ้ยดอกมันสีสันมากเลย อันนี้เขาเก็บกินได้นะคะ ในร้านอาหารนะเขาก็ไปตกแต่งจานเพื่อสวยงาม แล้วก็อันนี้คือ rhubarb นะคะ ซึ่งย้ายมาจากที่นู่น เพราะอันนู้นคือปลูกเป็นดอกอ้ายอันนี้สีขาวไม่รู้เลย นี่ ดิฉันปลูกไปดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันคือปีนี้เป็นปีแรกที่ออกดอกนะคะ น่าจะเป็นสีขาว ส่วนที่เหลือเป็นสีม่วงครามสวยมากเลยทุกคน เนี่ยมันก็จะ ให้มันรับกันไปแบบนี้ นะคะ แล้วก็นี่ให้ดู เคลที่บอกว่าเคลแต่ไม่น่าจะใช่เคลนะคะ มันเหมือนผักกาดอะกินอร่อยมากทุกคน ลวก1 นาที หวานกรอบ ที่ <laughs> คือมันโตไม่ทัน แต่ตอนเนี้ย มัวแต่เดินทางไปนู่นไปนี่มันก็เลยแบบว่า ตอนนี้คือกินไม่ทัน ตัวผีเสื้อสีขาวอะค่ะ มาวางไข่ ต้นนี้คือต้นเคอรี่เนาะดูทุกคนอุ้ยอยากให้ได้สูดดมกลิ่น เหมือนแกงกะหรี่เลย เหมือนอันนั้นอะเหมือน ปูผัด ผงกะหรี่อะหอมมากค่ะ แล้วนี่มิ้นท์ฉันก็ตัดไปหลายรอบแล้วเนาะนี่ก็ยิ่งตัดให้มันแตกใหม่ไม่งั้นมันอันนี้ ตรงนี้ เก็บไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ปลูกอะไรค่ะปีนี้อย่างที่บอกว่าเนี่ยแหละได้นี่มาเคลดูหนอนแยกไอผีเสื้อสีขาวอะค่ะ มันมาวางไข่แล้วก็ นี่แหละ กินของฉันหมดเลย เดี๋ยวจะมาเก็บก้านกิน ใบยกให้มันไปแล้วกัน <laughs> ใบยกให้หนอนส่วนก้านเรากิน <laughs> แบ่งกันนะคะ แล้วนี่คือผักฉ่อย ผักฉ่อยนี่คือปลูกเพื่อเก็บเม็ดแล้วนะคะ อันนี้คือจะเดี๋ยวจะเก็บเม็ดมันนี่ไง เริ่มแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยมีเม็ดแล้วเห็นไหมคะ เม็ดข้างในแล้ว เดี๋ยวจะเก็บเม็ดมันเนาะ นะคะปล่อยให้เม็ดเขาสุกแล้วเดี๋ยวจะเก็บเม็ด ส่วน ต้นหอมยักษ์ดิฉัน <laughs> ต้นหอมยักษ์ อย่างที่บอกว่านี้มันก็หลายปีแล้วเนาะ อันนี้ก็คือปลูกเพื่อที่จะเก็บเมล็ดมันเหมือนกันค่ะ นี่เห็นไหมดอกมันเป็นแบบนี้พอตอนแรกนะคะ แล้วสุดท้ายก็จะกลายเป็นแบบนี้ นี่แหละ แล้วก็เมล็ดมันก็จะอยู่ในเนี้ยค่ะ เดี๋ยวพอว่าเขาแก่ก็จะเก็บเมล็ดมันนะคะ อันนี้นี่ตอนที่มันเป็นดอกมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ต้นอันนี้คืออันนั้นอะไอ ตัวนั้นอะเขาชอบมากเลยนะ ผึ้งอะชอบมารุมตอม นี่แล้วตรงนี้ก็มีนะคะ นี่ก็เป็นพันธุ์เดียวกับที่ให้ดูเมื่อกี้เนาะ นี่เห็นไหมเขาจะเป็น สีนี้สวย แล้วนี่ค่ะ ตรงนี้ที่ว่าเป็น herb ส่วนของสมุนไพรเนาะ จะบอกว่ามาดามก็ตัดไปนะคะ แล้วนี่ อันนี้ก็เพาะใหม่ค่ะ ตัดยอดแล้วก็เพาะใหม่นี่มาจอรัมเนาะ อันนี้ก็เป็นเศษค่ะ เพาะใหม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ อันนี้มาดาม ขุดต้นอื่นๆออก เพราะว่าเพื่อนให้ต้นราสเบอร์รี่มาค่ะ อันนี้เป็นต้นราสเบอร์รี่พันธุ์ลูกใหญ่ เพื่อนให้มาทั้งหมด6ต้น แล้วไม่รู้จะไปลงตรงไหนก็เลยถอนอย่างอื่น ดอกมุ้งดอกไม้อะไรฉันถอนออกหมดเลย แล้วฉันก็ลงราสเบอร์รี่นะคะ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ใหญ่แล้วก็ late นะคะ ก็คือเก็บลูกมัน late กว่าพันธุ์อื่นๆนะคะ แล้วมันใหญ่มากทุกคน แล้วก็ <laughs> ลาเวนเดอร์ฉันคิดว่าจะไม่รอดเนาะ ดูฉันก็พรุนแบบหยาบๆ ฉันก็พรุนแบบหยาบๆ แต่มันก็รอดนะ เห็นไหม นี่มีลาเวนเดอร์เป็นของตัวเองค่ะ กุหลาบในกระถางจะตายไหมเนี่ย และนี่นะคะ ต้นไผ่ฉันเขียวเลยเห็นไหมฉันใส่ปุ๋ยให้ แต่มันไม่สูง แล้วนี่ต้นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ฉันก็เอาออกมาข้างนอกกะว่าจะให้เขาได้อาบแดดบ้างที่ไหนได้พอเอาออกมาข้างนอกแดดไม่มีเลย <laughs> นะคะ ก็นี่คือให้ดูแบบว่า แบบรกๆ <laughs> garden สวนหลังบ้านแบบหามๆเนาะแบบว่าเป็นธรรมชาติไม่มี pattern อะไรอยากปลูกอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือนี่แหละนั่งรอกินข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวสุกแล้วไก่ย่างยังไม่สุกค่ะ เออ <laughs> เดี๋ยวให้ดูหน้าตาไก่ย่าง นี่แหละคือสวนแบบปนปนรวมรวมๆของมาดามนะคะ ปีนี้อย่างที่บอกไม่มีเวลาเลย ดู เอาให้ดู หน้าบ้านอย่าไปดูเลย หน้าบ้านเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นอันนี้ซะมากกว่า เอาดูซิสุกหรือยัง ไม่ต้องตกใจนะ เราแค่สองคนเราก็กินไม่เยอะเลย อ้าวนู่นโอ้ looking good looking good ซูมซูมซูมเข้าไปใกล้ ซูมไปจากนี่แหละ <laughs> ดูไก่ฉัน สุกแล้ววะ
I'm not sure.
เออ ต้องลองสักชิ้นสองชิ้นไหม อีกสักหน่อยไหมล่ะคะ อืม หอมมากเลยที่แน่ๆ หอม หอมมาก ไอ้ว่ายังไม่สุกนะ ไอ้ว่า not cooked yet ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวไปดูข้าวเหนียวก่อนค่ะ ตอนนี้คือใจจะขาดนะคะ ตอนนี้คือข้าวเหนียวรออีก2 นาทีแต่ว่า ไก่สุกนานแล้วค่ะ ทุกอย่างเตรียมพร้อม ท้องก็เตรียมพร้อมค่ะ เพราะว่าอยากกินมาก <laughs> แต่ว่าอีก2 นาที เดี๋ยวให้ดูนะคะ ให้ดูอีกทีค่ะว่า <laughs> นี่คือน้ำจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็วันนี้ไม่มีสลัดไม่มีผักอะไรเลย มีแต่แตงกวาเก็บจากแตงกวาจากต้นที่ปลูกเองนะคะใน greenhouse ส่วนหอมกับมะเขือเทศก็ซื้อเข้ามาค่ะ <laughs> นี่ทุกอย่างพร้อมรอแต่ข้าวเหนียวนี่แหละยังไม่สุกสักทีนะคะ ตอนนี้คือไก่ก็สุกแล้วแต่ว่าไม่เอาออกมาเดี๋ยวมันเย็นนะคะ เพราะตอนนี้แดดหายไปอีกแล้วค่ะ นันดานะคะข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ฟันขโมขี่เลยเห็นไหม เรียงตัวเม็ดสวยงามค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเกี่ยวกันไหมกับไวน์ <laughs> แล้วก็ไก่ย่างกำลังมาค่ะ อยู่ตรงนู้น แต่ว่าท้องฟ้าก็เริ่มมืด <laughs> นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีชาดา และนี่ก็คือข้าวเหนียวไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วค่ะ <laughs> นี่ข้าวเหนียวร้อนๆมาแล้ว เอาให้ดูจากฝั่งนี้มันจะได้สวยๆน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ดูไก่ย่างแซ่บๆอู้ Sit down please.
นี่นะคะ ในที่สุดไก่ย่างเราก็เสร็จแล้วข้าวเหนียวน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ผัก ผักหนอ คนใต้เรียกผักหนอที่เหลือไม่รู้ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะอยากให้ดู หอมมากค่ะแต่ว่าไม่กินให้ดูเนาะ <laughs> ขออนุญาตกินอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะนี่เป็นวิดีโอสั้นๆเย้าหยอกเย้าหยอก เพราะว่าวันนี้อากาศดีก็เลยทำข้าวเหนียวไก่ย่าง ไม่มีส้มตำไม่เป็นไรโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขออนุญาตกิน